Line ดังในบางประเทศยังไม่ดังไปทั่วโลก
โลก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 
สาเหตุที่ทีมงาน Line มาประกาศความสำเร็จในเมืองไทยก็เพราะว่า
ว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ Line เติบโตเป็นอันดับ 2 ของโลก
โลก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 
รองจากประเทศต้นกำเนิดอย่างญี่ปุ่น
ปุ่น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 
โดยตอนนี้มี user ชาวไทยอยู่ประมาณ 10.3 ล้าน account เท่านั้น
เขาท่านนั้น
เพิ่มจากปีที่แล้วราวๆ 1,000%
ปาติโท
เพราะปีที่แล้วยังมีผู้ใช้ Line แค่ 1 ล้าน account เท่านั้นสำหรับคนที่คิดว่า Line มันดังทั่วโลกแล้ว คงต้องทำใจยอมรับว่า Line นั้นเพิ่งเริ่มดัง ถึงจะมี Register Use แล้วกว่า 80 ล้านรายก็ตาม แต่ในแง่การแพร่หลายยังอยู่ในช่วงกลางๆ ประเทศญี่ปุ่นอันดับ 1 ไทยอันดับ 2 และตอนนี้แพร่ไปที่สหรัฐอเมริกา สเปน ถ้าถามว่าชาติเกาหลีผู้เป็นบริษัทแม่ล่ะเป็นยังไง ต้องบอกว่าคนเล่น Line ยังไม่เยอะครับ
เนาะ
เพราะประเทศนั้นถูกผูกขาดกับแอปส้นตีน KakaoTalk เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนจีนก็ถูก WeChat เหมาตลาดเป็นแล้วเช่นเดียวกัน และในประเทศไทยยังมีคนใช้ BeeTalk อยู่จำนวนมากทำให้การหาคู่เดทคู่นอน เป็นเรื่องยากที่จะหาในโปรแกรม Line